ก็วันนี้เป็นวันหนึ่งที่บริษัทของท๊อปรถสวยได้ต้องบอกว่าภูมิใจในวันนี้มาก เพราะว่าเราได้แจกข้าวสารให้กับ คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในปราจีนบุรีหรืออยู่นอกพื้นที่ปราจีนบุรี ซึ่งตัวผมเองผมมองว่าข้าวสารอาจจะเป็นข้าวสารเพียง1 ถุง 5โล
อ่ะไวครับจะหมดแล้วนะครับ
แต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เหลือ20 บาทเท่านั้นนะครับ
แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าเป็นการต่อยอดในชีวิต
เหลือถุงละ 20 ครับ ไวๆครับ
ในเดือนนั้นในวันนั้นของเขานะครับ เพราะว่าต้นทุนของทุกคนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็โอกาสของทุกคนไม่เท่ากัน บางคน
เหลือถุงละ 20 บาทแล้วไวๆครับอาช้าหมด
อาจจะมี อะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ท๊อปรถสวยอยากจะทำ ผมมองว่าถ้าบางคนคือทั้งชีวิตของเขา
เอาไวๆครับเร็วครับ เร็วครับ
แต่สำหรับผมมองว่าถ้า
ทางโน้นเลยลูกต่อแถวทางโน้นเลยลูก
เขามองว่า เราสามารถคืน
ต่อแถวเลยไป
ความสุขหรือว่าสิ่งหนึ่ง
มีเท่าไหร่ขนเข้ามาให้หมดนะครับ
ที่ทำให้เขารู้สึกว่า ต่อยอดได้ ผมภูมิใจนะครับ แล้วผมก็ดีใจ และกิจกรรมของเราก็มีตลอดมา อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุข
มา
ในทุกๆวันนะครับ ถ้าท๊อปรถสวยสามารถทำอะไรได้ก็จะ ทำอย่างนี้ตลอดไป ครับสวัสดีครับ